สวัสดีค่ะทุกผู้ชมวันนี้ก็ฟ้าผ่าฝนตกอ่ะไม่ใช่วันนี้เราจะมาแกล้งนัชชาอีกแล้วค่ะ ครั้งนี้ไม่ใช่ทดสอบแล้วล่ะค่ะแกล้งค่ะเพราะว่าอันนี้นะคะเราถ่ายคลิปกันค่ะเป็นคลิปว่าแคมูลทิ้งเศษแก้วนะคะลงไปแล้วแก้วบาดมือเด็กจิ๋วทะลุ ใครยังไม่ได้ดูไปดูด้วยนะคะทีนี้แต่งแล้วเนี่ยมันก็จะแบบโอ้ยเสียดายที่แต่งไปก็เลยแต่งหลอกนัชชาเขาลงมาเขาเดิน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 ลงมาเอ๊ะการบ้านยากจังเลย
ไหนลงมาเหรอ
เดินไปแล้วเมื่อกี้เขาเดินลงมาโผล่อย่างนี้เลยตกใจมาก มาก็คือ
เราไปดูต้นทาง
เดี๋ยวแม่ดูต้นทาง
อันนี้ เป็นเศษแก้วพลาสติกนะคะแล้วก็เอามาเลือกว่าแบบว่าจะตัดแล้วก็เอามาแต่งทีเนี้ยป้าจะเอาแบบให้ทะลุนิ้วเลยไหมคะ
ปรับให้ปรับ ฮะ
โอเค
ทะลุนิ้วเลยเหรอแต่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้มา
ทะลุมือก็ได้
เขามายืนตรงนี้เลยเท้าอย่างนี้เลยอ่ะ
ดูอะไรคะทำอะไรลูก แม่หนูเหรอ
ฉันไปจัดการให้แล้วค่ะเฮ้ยเบี่ยงเบนความสนใจไปที่อื่นให้เขาเดินไปที่อื่นนะโอเคมา เรามาทากาวกันเลยนะคะ งั้นก็เอาพลาสติกป้ายไปที่กาวสิคะ
ใช่ใช่
วาบปึง
มีพัดลมมีอีกตัวหนึ่งนะเอาไหม
เรามีพัดลมมาเป่าช่วยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องกาวอย่าหนามากนะไม่งั้นมันจะแห้งช้า
อ่ะได้ ตอนนี้เรามีทั้งหมด3ชิ้นนะคะนี่แล้วก็เอาพัดลมมาเป่าให้แห้งค่ะเป่าแบบนี้เลยค่ะเอาไปจ่อข้างใต้นะ
เห็นไหมพัดลมแม่มีประโยชน์จริงๆเลย
มีประโยชน์อันนี้คือแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะที่เห็นขาวๆนี่ก็คือแห้งแล้วนะคะนี่ ไม่ติดมือแล้วมาทีนี้เราทำการใส่เลือดที่เป็นน้ำแดงนะคะ <laughs> มา
เออมันต้องมีสีระบายไหมหรือไม่ต้อง
เขียน
ไม่รู้เอาเลือดราดไปเลยอะ
หนู ว่าลาได้ไม่ต้องไม่จำเป็นเพราะว่าเลือดก็ทับสี
ว่าระบายแล้ว
อ่ะนัชชา
อยู่ดี
ไม่เดี๋ยวแม่
นัชชาจะเชื่อไหม
เรามาลอง
เดี๋ยวดิอ๋อ
ปาว่าเชื่อปาว่าเชื่อ
แม่ว่าจ่ามือเดี๋ยวปาว่าเชื่อเหรอ
แล้วก็หยด
ราดไป
แต่แบบค่อยๆ
อย่าไปโดนอย่าไปโดนเดี๋ยวมันไอ้นี่ แม่หยอดให้ไหมกิ้งมือหน่อยเฮ้ยอย่างงอมือเดี๋ยวมันหลุดทำไมสีมันออกอมชมพูอะป๊า
มันไม่แดงอะค่ะหรือว่าเราจะใส่สีผสมอาหารสีแดงคะ
เฮ้ยโอ้โห ก็เหมือนอยู่นะ
เฮ้ยโอเคเลยโอเคเดี๋ยว
อ่ะแผลอื่นแผลอื่นอุ้ยขอโทษมันหยด
อุ้ยเคมูลตักน้อยๆสิคะเอาแคมุนเต็มเลย
ไม่เป็นไร
<laughs>
อุตส่าห์จะค่อยๆหยอดงั้นอย่างนี้เอาขวดราดเลยก็ได้ค่ะ
มันไม่เหมือนกันมันต้องเอาซอสมะเขือเทศมาใส่เลยฮะ
เออซอสมะเขือเทศผสมน้ำใช่ป่ะ
มันต้องมีความข้นหน่อย ไม่ต้องเอาซอสมะเขือเทศมาบีบบีบหน่อย
ยังไงอ่ะ ปีดไปเลยเหรอ
เดี๋ยวหนูทำให้ไหมคะ
เออ
ต้องใส่ช้อนแคมุนบีบใส่ชามแล้วใส่ช้อน
ใส่ช้อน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 
มันใหญ่เกินไปลูกใหญ่
ช้อนนี้ช้อนนี้
ช้อนเดียวกันเอาบีบใส่จานนี่ใช่ไหมคะข้างๆ
เอออยู่ในจานนี้ นี่แม่จะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนนะแม่ไปที่ตรง
เต็มเต็มหยดหยด
ค่ายทหารที่ราชบุรีอ่ะไปทำอะไรกับเพื่อนไปวิ่งมั้งเออ
เหม็นอ่ะ
ตอนม.1 ม.2 ม.3สักตอนอ่ะแล้วเจออ่ะเป็นแบบเนี้ยที่พื้นอ่ะตรงพื้นหญ้าเป็นกองเลยอ่ะแล้วก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยว่าเลือดต้องมีการฆาตกรรมแถวนี้แน่เลยทำยังไงดีจะไปบอกครูหรืออะไรอะมันเต็มเลยอ่ะแล้วเดินเดินต่อมาสักพักเจอขวดซอสมะเขือเทศแตกเยอะ <laughs> ขำกันใหญ่เลยอ่ะบอกโอ้ยตอนแรกกลัวกันใหญ่เลยว่าจะไปบอกครูยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กลิ่นแรงมากขนาดอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยค่ะเนี่ย
มันกลายเป็นตอนนี้มันดูไม่เหมือนกระจกปักแล้วอะเพราะว่ามันแบบ
มันกลายเป็นอะไรน้ำแข็งใสเหรอ
<laughs> แต่งหน้าเค้ก
เรียบร้อยค่ะเราไปแก้นัชชากันนะคะ
มันจะหยดไหมเนี่ยมีหยดไหม
ไม่หยดไม่หยดมัน
แห้งหมดแล้วใช่ไหม
เหมือนจะไอ้นี่แล้วค่ะ
โอ้ยดูไม่ไหวแล้วเร็วๆแม่เร็วๆเดี๋ยวชายอย่าพึ่งนะชายพึ่งมานี่ก่อนเอาจิ๋วเข้ามาสิจิ๋ว
ไอ้นี่อยู่ไหน
โอ๊ยโอ๊ยเราทำแผล
ทำแผลก่อนนะชาช่วยพี่พิมพ์หน่อยป้ากวางทำอะไรไม่ถูกแล้วนะชาทำเป็นไหม
ทำแผลก่อนนะ โอ๊ย
เดี๋ยวเอาไงดีอะ
พี่พิมพ์โดนอะไรเจ็บมากเลยโดนแก้วว่านะชาช่วยพี่พิมพ์ด้วย
ช่วยพี่พิมพ์ แก้วบาทเร็ว
พิมโดนอะไรบาด
พี่พิมพ์โดนแก้วมาโอ๊ยเจ็บแก้วโอ๊ยเจ็บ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 
แก้วบาทช่วยพี่พิมพ์เร็วเร็วเร็ว ทำไงอะ
ทำแผล
เอาอะไรก่อนนะ
โอ๊ยเจ็บโอ๊ยไม่ไหวแล้ว
สำลีมีสำลีไหมสำลี
เอาทำลีเร็วเร็วเร็วอยู่ไหนอยู่ไหน
สำลีอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
เจ็บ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 
สำลีอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวตรงนี้เร็วๆพี่พิมพ์ไม่ไหวแล้วเร็วๆ
เอา
ทำเร็วเร็ว
นั่งลง
โอ๊ยเจ็บมากเลย
ไม่นะชาดึงแต่แก้วให้พี่พิมพ์ก่อนไหม
เอาเศษแก้วออกก่อนเร็วดึงดึงดึง
ดึง
เอาเศษแก้วมา
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บมากเลย
ไม่จะอย่าร้องอย่าร้องอ่ะ
เอานะชาทำพี่พิมพ์ทำไมอ่ะ
นาชาดึงให้หน่อยเร็วป้ากวางไม่กล้าดึง
นะจ๊ะพี่เจ็บ
ดึงให้หน่อยเลย
นะจ๊ะเจ็บ
เจ็บเร็ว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 
ไม่ให้ตะกวางดึงเอง
ป้ากวางไม่กล้าดึง
ป้ากวางไม่กล้าเร็วเร็วหนู
พี่พิมก็ไม่กล้า
เขาต้องเอามือเล็กๆดึงมือเล็กๆใครมือเล็กสุดเนี่ย
เร็วเร็วหยิบเร็วเร็ว
นัชชาเปล่า
นะจ๊ะ
ไปไหน
เอาหนีไปเลย
นะชาหนูมาดมดิว่ากลิ่นเลือดมันเหม็นไหมมาดมสิ
ลมกลิ่นเลือดไหมอะ
มาดมกลิ่นเลือดไหมเหม็นไหม
มีเหม็นคาวป่ะ
ลองดมดูก่อนลองดมดูก่อน
ดมดูก่อนว่ากลิ่นเหมือนอะไร
อย่าบอกนะว่าใช้น้ำเขือเทศอย่าบอกนะว่าใช้น้ำเขือเทศอย่าบอกนะ
ซอสมะเขือเทศถูกต้องซอสมะเขือเทศถูกต้อง
หนูได้กลิ่นซอสมะเขือเทศเหรออย่าเล่นเพราะรักนะอย่าเล่นเพราะรักนะโอ้
จริงด้วย เขาบอกเลยนะ
พอรักถึงได้แย่
อย่าบอกนะว่าซอสมะเขือเทศ
อย่าบอกนะว่าใส่จานไม่เขือเทศ
อย่าบอกนะ แล้วมีกลิ่นอะไรอีกอะให้ดมมีกลิ่นอะไรอีกนอกจากซอสมะเขือเทศแล้วมีกลิ่นอะไรอีก
เหมือนอะไรเหมือนน้ำแดงไหม
ก็จะ
เหมือนไหมนะชาเหมือนไหม
เหมือนไหม
เหมือนด้วยเหรอ
เหมือนใช่ไหม
หนูตกใจไหมตอนแรกเห็นมันตกใจไหมคะ ตกใจ <laughs>
เขาหน้าเสียเลย
น่าเสีย
เออ
แล้วทำไงดีแบบจะวิ่งไปเอาไงเอา
เลยแบบ ทำไมดีทำไมดี
ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ
สำลีเอาสำลี
เขาทำอะไรไม่ถูก
นี่วันหลังนะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาไม่ช่วยแล้วนะเพราะว่าไปหลอกเขาไว้
นั่นสิถ้าเกิดว่าแบบว่าเกิดจริงๆขึ้นมาทำไงคะ
อย่าเล่น
ถ้าเกิดจริงก็ไม่ได้ให้เขาช่วยอยู่แล้วนี่
ใช่
แต่จริงๆไม่ให้เขาช่วยอยู่แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ช่วยนะลูก
อย่าเล่นโอเคไหม
วิ่งหนีเขาไปเลยว่าน่าจะโดนแกล้ง
โดนหลอกแล้ ว
นี่แผนนี้ลุงอู๋วันหลังคิดแผนแกล้ง
ถือว่า
พี่พิมพ์คิดพี่พิมพ์คิด
แก้แค้นลุงอู๋ดีไหม
ลุงอูเคสลุงอูคิดค่ะลุงคิด
นี่วันนี้วันเกิดลุงอู๋ ยอมให้เขาแกล้งหน่อยละกันโอเคไหม
อะไรนะ
ยอมหน่อยนะโอเคไหม
ร้องเพลงให้ละอูหน่อยเร็ว
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อ้าวงอน
อ่ะร้องเร็ว Happy Birthday
เออ
เร็วเร็วเช้าหนูยังร้องอยู่เลยเร็ว
เร็ว
Happy birthday to you
แล้วพี่เข็มจะร้องได้ยังไงมือเป็นหลังมือเป็นแผลอยู่
เอ้ยไม่ได้เป็นแผลไง
อ้าว ที่ตกลงเขาคิดยังไงเนี่ย
ตกลงยังไงแน่เนี่ย
เขา รู้หรือเปล่าเอามาถือว่าแกล้งสำเร็จแล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
อ่ะลากันไปก่อนอ่ะมาปิด คลิปให้ป้ากวางก่อนเลย
บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะแม่ชาโดนแกล้ง
บ๊ายบาย
<laughs>